Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิเคราะห์ราคาฟุตบอลนะครับวันนี้นะครับก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะครับต้องบอกว่าใกล้สิ้นปีกันมาทุกทีแล้วนะ วันนี้เราก็มีบอลดีๆมาให้หนึ่งคู่เช่นเคยนะครับแต่ต้องบอกว่าคืนนี้นะบอลแข่งกันค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ก็คัดมาให้แค่หนึ่งคู่เท่านั้นนะครับที่เหลือเราจะแจกกันในกลุ่มบอล VIP ครับใครที่อยากเข้ากลุ่มบอล VIP นะครับกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นนะครับพร้อมเข้ากลุ่มทีเด็ดบอลที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนครับแต่ว่าที่แน่ๆนะครับในกลุ่มยังมีกิจกรรมแจกเงินสดทุกวันเลยนะครับสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสมัครได้เลยครับมาครับคืนนี้ครับบอลที่เราคัดมาหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเตะเวลาตีสามครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไปดูสถิติกันก่อนครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดของเราเจ้าบ้านคืนนี้นะครับปัจจุบันนะครับอยู่อันดับที่สิบเก้าของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับเตะไปสิบแปดเกมนะครับชนะหนึ่งเกมเสมอเจ็ดเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสิบเกมแล้วก็มีอยู่สิบแต้มคืนนี้ถ้าชนะแมนยูได้ก็จะกลายเป็น สิบสามแต้มครับก็จะอันดับก็จะเลื่อนขึ้นมานิดหน่อยครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปัจจุบันอยู่อันดับที่หกของตารางพรีเมียร์ลีกนะครับ เตะไปสิบหกเกมนะครับชนะแปดเกม เสมอสามเกมแล้วก็แพ้ไปถึงห้าเกมด้วยกันครับ ปัจจุบันมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มคืนนี้ถ้าชนะก็จะกลายเป็นสามสิบแต้มครับก็จะเบียดเวสต์แฮมยูไนเต็ดตกลงมาได้นะครับจะขึ้นมาอยู่อันดับที่ห้าแทนเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับต่อไปนะครับเราจะไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้าเกมล่าสุดนะครับชนะสามเกมเสมอสองเกมไม่แพ้ใครเลยนะครับตั้งแต่คาลิกคุมมาจนมาถึงโค้ชคนใหม่อย่างรังนิกนะครับบงบอกว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะห้าเกมล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็เสมอกับยังบอยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็บุกไป เจอนอริชซิตี้นะครับ ชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็สกอร์สูงแรกนะครับต้องบอกว่าแมนยูนะครับไม่ค่อยชอบยิงในครึ่งแรกสักเท่าไหร่ครับสถิติห้าเกมล่าสุดนะครับใครกดสกอร์สูงแรกของแมนยูเข้าไปแค่สองบินเท่านั้นนะครับเสียไปถึงสามบินด้วยกันส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับไม่ต้องพูดถึงครับยิงน้อยมากครับห้าเกมล่าสุดบินสกอร์สูงเต็มเกมเข้าไปแค่บินเดียวนะครับเสียไปถึงสี่บินครับ ต่อไปเราไปดูสถิติห้าเกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันบ้างนะครับห้าเกมล่าสุดนิวคาสเซิลนะชนะไปหนึ่งเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมครับสามเกมล่าสุดนะครับก็แพ้เลสเตอร์ซิตี้นะครับสี่ประตูต่อศูนย์แพ้ลิเวอร์พูลนะครับสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านนะครับแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับส่วนสกอร์สูงแรกนิวคาสเซิลเจอใครนะครับต้องบอกว่าชอบโดนตาหลุมในครึ่งแรกนะครับสี่จากห้าบินล่าสุดนะครับเกมของนิวคาสเซิลบินสกอร์สูงแรกเข้าไปถึงสี่บินเสียไปแค่บินเดียวเท่านั้นครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเข้าไปสามบินนะครับเสียไปแค่สองบินจากห้าบินล่าสุดนะครับ ต่อไปเรามาดูสถิติ ห้า เกมล่าสุดของทั้งคู่นะครับจากทุกถ้วยทุกรายการที่เจอกันนะครับกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับห้าเกมล่าสุดชนะนิวคาสเซิลไปได้ถึงสี่เกมนะ อ่าแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับสามเกมล่าสุดแมนยูนะครับบุกไปที่นิวคาสเซิลนะครับชนะมาสี่ประตูต่อหนึ่งครับเล่นในบ้านนะครับแมนยูเล่นในบ้านชนะ สามหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านนะครับเจอกับนิวคาสเซิลถล่มไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับมีถึงห้าลูกด้วยกันส่วนบินสกอร์สูงแรกนะครับคู่นี้เวลาเจอกันต้องบอกว่ายิงกันเดือดครับอย่างน้อยสองประตูต้องมีในครึ่งแรกนะ แต่ว่ายุครังนิกนะครับยิงสกอร์ได้น้อยนะครับ สี่จากห้าเกมล่าสุดบินสกอร์สูงแรกเข้าไปถึงสี่เกมเสียไปแค่บินเดียวส่วนบินสกอร์สูงเต็มเกมนะคู่นี้เจอกันห้าเกมล่าสุดบินสกอร์สูงเต็มเกมเข้าไปถึงสี่บินนะครับเสียไปแค่บินเดียวเช่นกันครับ ต่อไปเราไปดูราคาที่เปิดมาคืนนี้กันก่อนครับ ราคาที่เปิดมาคืนนี้นะกลายเป็นฝั่งทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดมาที่ราคาต่อค่อนข้างจะเยอะนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็มีหนึ่งลูกแล้วก็มีราคาลูกครึ่งนะคู่นี้นะครับขอลุ้นทีมเยือนอย่างแมนยูนะครับที่ราคาหนึ่งลูกนะครับต่อหนึ่งลูกไปก่อนนะครับก็เยอะกว่านี้คงไม่ไหวนะครับเพราะว่ารังนิกนะครับดูตรงแล้ว ไม่ใช่ทีมที่ยิงสกอร์เยอะสักเท่าไหร่แต่ก็เน้นเน้นชัยชนะครับส่วนสกอร์สูงเต็มเกมนะครับเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะ สองลูกครึ่งควบสามแล้วก็สามลูกนะครับคู่นี้นะครับสกอร์สูงเต็มเกมอ่าสองลูกครึ่งควบสามนะกดได้สบายไม่น่ามีปัญหาครับ ส่วนสกอร์สูงแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งแล้วก็หนึ่งลูกก็กดได้สบายไม่น่ามีปัญหาเช่นกันนะครับ ใครที่อยากเข้ากลุ่มบอล VIP นะครับต้องบอกว่าแตกต่อเนื่องนะครับเมื่อคืนให้อาร์เซนอลไปก็ชนะรวดนะครับอาร์เซนอลนะครับชนะใครที่ตามเมื่อคืนก็บินก็เข้าไปนะครับไม่ว่าสูงแรกสูงเต็มเกมแล้วก็บอลเต็งเข้าไปคืนนี้มาลุ้นกันต่อที่คู่แมนยูนะครับในกลุ่มเราแจกไม่ยั้งนะครับสนใจเข้ากลุ่มบอล VIP กดลิงก์ด้านล่างเอามาสมัครได้เลยนะครับสมัครฟรีแค่เติมทุนเข้ามาเล่นเท่านั้นพร้อมเข้ากลุ่มบอล VIP ที่เราแจกบอลทั้งวันทั้งคืนถ้ามีบอลแข่งครับขอให้พรุ่งนี้ทุกทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ